สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมากำจัดเพลี้ยให้ถั่วฝักยาวที่ปลูกใส่กระสอบเนาะค่ะ ถั่วฝักยาวที่แม่สายปลูกใส่กระสอบอายุเพิ่นก็ได้สิบห้ามื้อแล้วค่ะ เพิ่นก็ขึ้นมาแบบหลายเลยค่ะ แต่ว่าก็ถูกหอยทากกินไปหลายต้นอยู่ค่ะ อันนี้คือส่วนที่เหลือเนาะค่ะ แต่ว่ามีเพลี้ยดำๆขึ้นมาแบบหลายเลยค่ะ แม่สายก็เลยสิมากำจัดเพลี้ยค่ะมื้อนี้ แม่สายก็สิใช้น้ำยาล้างจานกับน้ำเปล่าค่ะ ก็บีบน้ำยาล้างจานลงใส่ในถังน้ำเปล่าเลยค่ะ แต่ว่าน้ำยาล้างจานแม่สายก็บ่ได้ใส่หลายค่ะ ทีนี้แม่สายก็ใช้ไม้คนน้ำยาล้างจานค่ะ ก็ใช้ไม้คนน้ำยาล้างจานให้ทั่วเลยค่ะ ก็ตีๆไม้ให้เพิ่นเกิดฟองค่ะ ส่วนผสมแม่สายก็ใช้น้ำยาล้างจานอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ คนให้เพิ่นเกิดฟองหลายๆเนาะค่ะ ทีนี้ก็คนเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็สิเอากระบอกฉีดมาใส่ค่ะ แม่สายก็จุ่มกระบอกฉีดลงไปในถังน้ำเลยค่ะ ใส่น้ำยาล้างจานให้เกือบเต็มถังเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝากระบอกฉีดค่ะ หมุนให้แน่นๆเลยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิเอาน้ำยาล้างจานมาฉีดให้ถั่วฝักยาวเลยค่ะ แม่สายก็สิฉีดน้ำยาล้างจานไปตามต้นตามใบถั่วฝักยาวค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ เพราะว่าเพลี้ยดำๆก็ขึ้นมาแบบหลายเลยค่ะ เกาะอยู่ตามต้นตามใบเพิ่นค่ะ หน้านี้เพลี้ยดำๆก็มาหลายเลยค่ะ หลังจากมื้อนี้เนาะค่ะ แม่สายก็สิมาฉีดน้ำยาล้างจานให้ถั่วฝักยาวทุกมื้อค่ะ จนกว่าเพลี้ยดำๆสิหายไปเนาะค่ะ ถั่วฝักยาวเพิ่นก็ยังต้นน้อยอยู่ค่ะ แม่สายก็ใช้ส่วนผสมแค่น้ำยาล้างจานค่ะ ถ้าต้นถั่วฝักยาวเพิ่นต้นใหญ่แล้วเนาะค่ะ ใช้ผงซักผ้าก็ได้ค่ะ ผงซักผ้าก็กำจัดเพลี้ยดำได้ผลดีคือกันค่ะ แต่ว่าแม่สายก็เห็นว่าต้นถั่วฝักยาวเพิ่นก็ยังต้นน้อยเนาะค่ะ แม่สายก็เลยใช้น้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานเพิ่นก็สิอ่อนกว่าผงซักผ้าค่ะ แต่ว่าน้ำยาล้างจานก็ใช้กำจัดเพลี้ยให้ต้นไม้ให้ผักดีคือกันค่ะ ก็ต้องมาฉีดน้ำยาล้างจานให้เพิ่นทุกมื้อเนาะค่ะ จนกว่าเพลี้ยดำๆสิหายไปค่ะ บางต้นเพลี้ยดำๆเกาะเต็มเลยค่ะ เหนียวเลยค่ะ ฉีดน้ำยาล้างจานใส่แล้วก็ลูบๆเพลี้ยออกนำค่ะ บางต้นเพลี้ยเกาะแน่นเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามาฉีดให้เพิ่นทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ประมาณอาทิตย์กว่าเพลี้ยดำๆก็สิหายไปเลยค่ะ แม่สายก็เคยทดลองเฮ็ดแล้วค่ะ วิธีนี้ก็กำจัดเพลี้ยได้ผลเลยค่ะ แต่ว่าผักบางอย่างก็ต้องใช้เวลาให้เพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ฉีดไปตามใบเพิ่นเลยค่ะ ฉีดให้เพลี้ยเพิ่นหลุดออกเนาะค่ะ เพลี้ยก็เกาะอยู่ตามต้นถั่วตามใบถั่วแบบหลายเลยค่ะ บางต้นเกาะแน่นเลยค่ะ หลังจากที่แม่สายฉีดน้ำยาล้างจานกำจัดเพลี้ยให้ถั่วฝักยาวแล้วเนาะค่ะ แม่สายก็สิมาบำรุงต้นถั่วฝักยาวค่ะ แม่สายก็สิเฮ็ดฮอร์โมนไข่มาหดต้นถั่วฝักยาวค่ะ ก็ต้องบำรุงให้ต้นเพิ่นแข็งแรงเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้บ่มีฝนตกมาเลยค่ะ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะ แต่ว่าแดดก็ร้อนหลายค่ะ มีแต่แดดกับลมเนาะค่ะ แม่สายก็เลยสิหาวิธีบำรุงต้นถั่วฝักยาวให้เพิ่นแข็งแรงเนาะค่ะ ให้ต้นถั่วฝักยาวเพิ่นอยู่รอดได้ในหน้าแล้งค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็บ่ต้องบำรุงฮอร์โมนเพิ่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้น้ำฝนได้น้ำธรรมชาติเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่สายก็สิมาเฮ็ดฮอร์โมนไข่ค่ะ น้ำที่แม่สายใช้ก็เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ หุงข้าวแล้วแล้วแม่สายก็เก็บน้ำซาวข้าวไว้ค่ะ แล้วแม่สายก็ใส่ไข่หน่วยหนึ่งเนาะค่ะ ตอกไข่แล้วก็เอาลงไปในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เปลือกไข่ก็ใส่ลงไปนำกันเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แม่สายก็ใส่ไข่กับใส่น้ำซาวข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็สิใส่ผงชูรสค่ะ ผงชูรสแม่สายก็บ่ได้ใส่หลายค่ะ แล้วทีนี้แม่สายก็สิใส่ เอ็ม ร้อยห้าสิบนำค่ะ เอ็ม ร้อยห้าสิบแม่สายก็ใส่นิดนึงค่ะ บ่ได้ใส่หลายคือกันค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิใส่ไม้คนเนาะค่ะ ใส่ไม้คนไม้ตีให้ส่วนผสมเพิ่นเข้ากันค่ะ ส่วนผสมที่แม่สายใส่มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมีน้ำซาวข้าว มีไข่หน่วยหนึ่ง ผงชูรสนิดนึงเนาะค่ะ แล้วก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบนิดนึงค่ะ แม่สายก็สิเฮ็ดฮอร์โมนบำรุงต้นถั่วฝักยาวในช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายก็คนฮอร์โมนให้เพิ่นเข้ากันอีกรอบค่ะ คนเรียบร้อยก็ตักฮอร์โมนใส่ต้นถั่วฝักยาวเลยค่ะ ก็ใส่ฮอร์โมนให้ต้นถั่วฝักยาวจนกว่าสิครบทุกกระสอบค่ะ ที่แม่สายปลูกถั่วฝักยาวรุ่นแรกเนาะค่ะ ก็เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ แม่สายก็บ่ได้ใส่ฮอร์โมนบำรุงต้นเพิ่นเลยค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวรุ่นที่สองเนาะค่ะ ก็เป็นช่วงหน้าแล้งค่ะ แม่สายก็เลยต้องบำรุงต้นเพิ่นค่ะ แม่สายก็เลยเฮ็ดฮอร์โมนบำรุงต้นถั่วฝักยาวค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ